คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรก วี พี ครับประจำวันศุกร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ จากผมเสือหนิงครับแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีทัศนะมีเทคนิคครับ มีตัวเน้นตัว วี วี พี ครับให้กับสมาชิกได้ลงทุนกันครับ ท่านที่สนใจก็แอดเข้ามาได้เลย แล้วเราก็มีบริการรูปแบบใหม่ครับ เป็นบริการในรูปแบบรายวันครับ ให้บริการแบบรายวันครับ บริการนี้เพิ่งทำออกมาเป็นบริการรูปแบบแบบรายวัน เพียงวันละ สิบห้า บาทเท่านั้นครับ ท่านจะได้ วี พี ครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง แล้วก็ได้ วี พี จากเสือที่ผลงานดีอีกสองท่านครับ รวมเป็นสี่ตัวครับ ท่านที่สนใจแบบรายวันเพียงวันละ สิบห้า บาทเท่านั้นครับ ท่านที่สนใจก็ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ครับ แอท โอ วี อี อาร์ ครับ หนึ่งหกแปด ครับ ทักเข้าไปที่ไลน์แอดมินเพื่อขอใช้บริการแบบรายวันกันได้เลยนะครับ ท่านสนใจแบบรายวัน ถ้าท่านสนใจแบบรายเดือนก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ให้ไปครับทั้งตัวผมและทีมงานครับที่ได้ให้ไปเมื่อคืนนี้ครับไปดูผลการแข่งขันกันเลยครับว่าผลการแข่งขันนั้นเป็นยังไงกันบ้างครับสรุปผลตัว วี ไอ พี ครับตัวที่หนึ่งครับตัวนี้ก็พลาดไปครับแต่ว่า วี ไอ พี ตัวที่สองก็ยังวินอยู่ครับ วี ไอ พี ของเสือครับก็พลาดไปสามท่านครับส่วน วี ไอ พี ของผมครับที่ให้ไปเมื่อวานนี้ก็ยิงไว้ครับยิงตั้งแต่นาทีที่เจ็ดครับเป็นเจ้าบ้านยิงก่อนครับแล้วก็จบสี่สิบห้านาทีแรกที่ทีมเยือนครับนำสองประตูต่อหนึ่งและจบเก้าสิบนาทีที่ทีมเยือนเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองครับยิงกันเยอะเลยทีเดียวครับท่านที่สนใจเข้ากลุ่มครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับท่านจะได้ตัวเน้นนะเป็นตัว วี วี พี ครับตัวที่หนึ่งที่สองแล้วก็ได้ตัว วี พี ของเสือแต่ละท่านครับที่ใช้ในการแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัลในกลุ่มครับท่านที่สนใจครับแอดเข้ามาได้เลยนะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับวันนี้ผมก็มีฟุตบอลหนึ่งตัวที่เป็นตัว วี พี ผมครับที่ใช้ในการลงแข่งในกลุ่มครับไปดูกันเลยครับว่า วี พี ผมวันนี้จะเป็นตัวไหนลีกไหนกันครับไปดูกันเลยตัว วี พี ผมวันนี้ก็เป็นฟุตบอลฟินแลนด์ครับดิวิชั่น สาม เอ ครับคู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับ พี เค เคจิยูยูซิมิซิมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไมปาครับคู่นี้ราคาเปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านครับต่อปอปาครับหรือ ศูนย์จุดสองห้า ครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด แต่น้ำฝั่งทีมเยือน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคานิ่งครับราคาสูงครับเปิดมาสูงสามครับจ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดสาม จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับราคาสูงก็นิ่งเช่นกันราคาพูก็เปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ หนึ่งจุด เก้าหนึ่ง เสมอ สามจุดเจ็ดห้า และทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดสองห้า ครับ ราคาพูเสมอ สามจุดเจ็ดห้า ในราคาฟุตบอลปอปาหรือ ศูนย์จุดสองห้า เป็นราคาพูเสมอที่ค่อนข้างแพงครับ การันตีว่าฟุตบอลคู่นี้ครับเปิดเกมแรกกันแน่นอนครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับ ฟุตบอลถ้าเปิดเกมแรกกันก็โอกาสมีประตูครับจะเกิดขึ้นสูงครับ เรามาดูผลงานในลีกครับเจ้าบ้านครับแข่ง สิบเอ็ด นัดครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด ครับยิงได้ สิบเอ็ด ประตูครับเสีย ยี่สิบสี่ ประตูครับมี เจ็ด แต้มครับอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ไว้เลยทีเดียว ฝั่งทีมเยือนครับแข่ง สิบ นัดครับแข่งน้อยกว่าครับชนะ สาม ครับยังไม่เสมอครับแพ้ไป เจ็ด ครับยิงได้ สิบห้า ครับเสีย ยี่สิบสี่ ครับมี เก้า แต้มครับอยู่อันดับที่ สิบ ครับใกล้เคียงกันเลยทีเดียวครับคือต้องเปิดเกมแรกกันนะเพื่อหนีโซนท้ายตารางครับ เรามาดูผลงานการเจอกันครับของทั้งคู่ครับ เจอกันมา สามนัดเท่านั้นครับมีประตูในครึ่งแรกครับสามนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็สามนัดเช่นกัน มาดูสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับมีประตูในครึ่งแรกครับสิบนัดเต็มเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสองประตูในเก้าสิบนาทีก็เก้านัดจากสิบนัดครับ ฝั่งทีมเยือนครับมีประตูในครึ่งแรกครับ สิบนัดเต็มครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็สิบนัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับสถิติค่อนข้างดีครับทั้งทีมเยือนและเจ้าบ้านครับสิบนัดหลังสุดครับ เรามาดูผลงานการทำประตูครับห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านครับก็ ห้านัดหลังสุดครับยิงได้เก้าประตูครับเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด เสียหกประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดสอง ประตูครับ ฝั่งทีมเยือนครับ ห้านัดหลังสุดครับยิงได้เก้าประตูเช่นกันครับเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด เสียสิบสองประตูครับเสียนัดละ สองจุดสี่ คือหน้าคมทั้งคู่เลยนะครับและกองหลังของทีมเยือนนั้นรั่วกว่าเสียประตูเยอะกองหลังของเจ้าบ้านก็เสียประตู ทุกนัดเช่นกันครับ เปิดเกมแรกกันหน้าคมหลังรั่วโอกาสมีประตูเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียวครับผมเลยหยิบคู่นี้มาคู่ วี พี ของผมครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับท่านที่สนใจ บทรับบทวิเคราะห์แบบนี้ก่อนใครก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งเรามาลุ้นบอลกันสวัสดีครับ